พ่อเล่นมั่งเล่นด้วย พออยู่นะลูก ป๊อกเอ๊ะ เล่นกันเล่นกัน หืม เล่นกันเล่นกัน เออ เล่นกันเล่นกันเล่น ได้สิ ลูกพ่อ เย้พ่อเล่นผมแล้ว เย้ โอ้ ให้พ่อเหรอ ให้พ่อช่วยอะไรเหรอ ผมเพิ่งทำครั้งแรกครับ ชิมได้ไหมอ่ะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย ผมว่างั้นนะ มันก็โอเคอยู่แต่ว่า โอ้ยหัวฉันโอ้ย รสชาติ เป็นไงบ้างครับ อร่อยใช่ไหม เล่นเกมเล่นเกม แซนมานี่หน่อย เรียกฉันซิเรียกพ่อซิว่าแกส เตอร์ ทำไมถึงไม่พูดล่ะแค่พูดว่า แกสเตอร์เองหืม นี่แซน พวกแกสเตอร์แกสตี้แกส โอ้ กู หืม โก แซนเรียกฉันว่าโก เขาจะเรียกฉันเป็นแล้ว เทส เด็กๆได้เวลากินข้าวแล้วมั้ง นะพ่อ ทำไมทำกับน้องอย่างนั้นล่ะ ก็แค่ ขีดเล่นด้วยกันนะ นี่ไงเราแค่อยากทำให้น้องชายผมเป็นอย่างเงี้ย น้องเขาบอกว่าเขาอยากให้วาดอะ ฮึ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหอย่าบอกนี่มัน ฮึ เอาของพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เนี่ยจับอาบน้ำซะเลยดูแลสกปรกแค่ไหน โอ้ น่าเบื่อจังเลยอยากเล่นกับน้องชายต่อ หืม อืม อืม นี่ไง หืม อืม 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 ปักอ่ะ F